ขอให้ฉันได้รักเธอสักครั้งให้ฉันได้ใช้
คุณคิมครับ
อ้าวคม แล้ว
นายไม่ได้มาด้วยครับ ยังอยู่ที่สำนักงาน มีหลายเรื่องที่นายต้องจัดการครับ
อืม
แต่นายเป็นห่วงคุณคิมมากเลยนะครับ
เป็นห่วงเหรอ แต่ก็หายไปเนี่ยนะ ช่างเขาเหอะ ว่าแต่นายมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เอ่อ พรุ่งนี้เช้าลบจะมารับคุณคิมไปส่งที่เกาะเต่านะครับ ตอนนี้เดมอยู่ที่นั่น
โทรหาคุณกมลเลยนะแล้วเอาไหมฉันคุย
ครับ
ว่าไง
นายครับ คุณคิมจะคุยด้วยครับ
ผมจะไปเกาะเต่าพอใจคุณยัง แล้วถ้าส่งผมไปอ่ะไม่ต้องมารับกลับนะไอ้คนบ้า
ครับนาย
ส่งมือถือให้คิมหน่อย
ไม่ได้แล้วครับ คุณคิมเข้าห้องไปแล้วครับ
คิมหงุดหงิดมากหรือเปล่า
ก็ใช้ได้ครับ
กำชับคนไปส่งดูแลความปลอดภัยคิมให้ดีด้วย
ครับนาย
คิมโกรธฉันหนักเลยวะ
มันไม่อยากมาหรอครับ
คงงั้นมั้งแต่ก็ยอมมาแล้วล่ะคงจะไปตอนเช้า
ผมดูแลให้ครับ นายไม่ต้องห่วง
ฝากด้วยละกัน
ครับ
นายโทรมาเหรอ
อืม บ่อยคิมเครียด
พี่คิมคงไม่อยากมาหรือเปล่า
เห็นว่านะ แต่มันก็มาแหละ พรุ่งนี้มันจะมาแต่เช้า
พี่คิมคงคิดว่ามากวนเราแน่ๆอะ
ขอให้มันมา จะกวนหรือไม่ ก็ไม่ใช่ปัญหา
อะไรของมึงเนี่ย
ร้านหลับแล้ว เรามาคุยเรื่องเราดีกว่า
แล้วถ้าหลานตื่นอะ
ไม่หรอก คงตื่นอีกทีตอนเช้าเลยแหละ
ใช่ครับ
คุณคิมครับ ผมส่งรายละเอียดของที่พักไว้ในแชทแล้วนะครับ
อืม
ผมว่าคุณคิมโกรธพี่คมอยู่
ดูแลคุณคิมดีๆแล้วกัน ส่งให้ถึงที่ล่ะ นายกำชับมา
รับทราบครับ
สักวันหนึ่งอะ กมลก็ต้องเขี่ยแกทิ้งอยู่ดี
สักวันหนึ่งที่ว่า คงเป็นวันนี้สินะ
เดี๋ยวผมไปส่งนะครับ
ไม่ต้อง ฉันไปเองได้
พี่คิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แซลมอนสวัสดีนะคิมครับ
สวัสดีครับ
ไอเดย์กูขอโทษนะเว้ยที่มารบกวนเวลาเที่ยวของมึงอะ
ไม่ได้เป็นปัญหาเลยนี่
ใช่แล้วครับเที่ยวหลายคนสนุกดีผมเล่นกับแซลมอนสองคนไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลย
เดี๋ยวกูจะพาหลานกับอินไปเล่นน้ำอ่ะมึงไปปะ
พวกมึงไปกันเถอะเดี๋ยวกูขอพักก่อนแล้วกัน
ไม่ไปจริงๆหรอครับพี่คิมไปดำน้ำเล่นกันดูปะการังด้วยนะ
แซลมอนอยากเห็นปลานีโม่
กูว่าให้คิมไปพักก่อนดีกว่ามึงเล่นกับหลานมันนั่นแหละ
ไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยนะครับ
ที่นี่วิวสวยมากเนาะแซลมอนเนาะ
น้าอิดชมสวยอีกแล้ว
ก็ทะเลมันสวยจริงๆนี่นาพี่คิมห้องพี่คิมอะแค่ขึ้นไปอะก็เห็นวิวทะเลเลยนะครับแซลมอนต้องทาครีมกันแดดด้วยนะ
ทาครีมกันแดดจะได้ไม่โดนแดดเลียแม่แซลมอนบอกว่าถ้าโดนแดดมากๆผิวจะลอกเป็นแผ่นๆ
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นต้องทาครีมด้วยนะ
ครับ
แซลมอนนี่เก่งจังเลยนะเนี่ย
หลานผมแหละพี่คิมหลานผม
ติงตอง
ติ๊งตองแปลว่าอะไรฮะนาเด
ติงตอง
แปลว่าน้าอิดครับไปไปเล่นทะเลกันดีกว่า
แต่ฝากไว้ก่อนนะมึงดีนะพี่คิมหัวร้อนแล้วงั้นกูจะทุบให้
เฮ้ย
เออห้องพี่คิมอะครับขึ้นบันไดซ้ายมือนะครับ
ขอบคุณนะอิด
พี่คิมยิ้มอะแล้วโลกสดใสเลยนะพี่พักผ่อนนะครับไอเดรอกูด้วยดิ
เข้ามา
นายครับ ไอเดย์โทรมาบอกว่าตอนนี้คุณคิมถึงที่พักแล้วครับ
คิมไม่รับสาย
ขออนุญาตนะครับนาย ตอนนี้เอกสารที่ดีลจากนักลงทุนเกาหลี ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมลงนามแล้วครับ นายจะให้นัดคุณฮยอนชิกเลยหรือเปล่าครับ ทางนั้นแจ้งมาว่าให้นัดเข้าไปได้เลย
มึงนัดมาเลย
ครับนาย
ส่งคนไปดูแลคิมด้วย
ครับนาย แต่ตอนนี้คนของเราก็กระจายตัวอยู่รอบๆนั้นแล้วนะครับ
ดี
กูชอบโมเมนต์ครอบครัวมึงว่ะดูน่ารัก
อิด มึงคิดมากแล้วกูกับคิมแล้วเหรอ
ขอให้ฉันได้รักเธอสักครั้งให้ฉันได้ใช้